GarminForerunner645 นะครับ เปลี่ยนชุดหน้าจอใหม่กับทางร้านร็อคลีไบค์เรียบร้อย อันนี้เป็นชุดหน้าจอเดิมนะครับ ที่เป็นจุดขาว dead pixel นะครับ ตรงที่เป็นสีขาวก็จะไม่แสดงผลได้นะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะฮะนี่นะฮะเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ การแสดงผลภาพก็กลับมาได้สมบูรณ์นะครับในชุดหน้าจอใหม่นี่นะครับ ก็ นำไป จับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน นะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ปุ่มเลื่อนปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่มเลื่อนลง นะครับ เลื่อนขึ้น นะครับ ย้อนกลับนะครับ ก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับ เดี๋ยวจะวางใหม่นะครับ เพื่อรอให้การวัดอัตราการเต้นหัวใจขึ้นนะครับนี่นะฮะสามารถ วัดค่าอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ปิดไฟเปิดไฟหน้าจอ ก็ทำงานได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ